สวัสดีครับนัทแท็กเตอร์วังสามหมออุดรธานีครับกับวันนี้ครับเราก็พาลูกค้านะครับมาชมนะครับรถปรับสภาพใหม่นะครับทั้ง2คันตัวนี้ก็จะเป็น L3608 นะครับตัวนี้ก็จะเป็น L4708 รถ3สูบกับ4สูบซึ่งปรับสภาพเสร็จเรียบร้อยนะครับไม่ต้องห่วงครับมีเจ้าของเรียบร้อยแล้วแต่ว่าเราเอาผลงานนะครับมาให้ FC เราได้ชมกันนะครับว่าคันไหนนะครับปรับสภาพเป็นยังไงบ้างนะครับตัวนี้นะครับก็ของลูกค้าที่จังหวัดบึงกาฬนะครับตัวนี้ก่อนที่จะมาปรับสภาพรถก็เป็นรถนามาก่อนนะครับทั้งหมดนะครับตัวนี้เปลี่ยนยางใหม่นะครับบูชเกียร์หน้าใหม่นะครับมาดูนะครับบูชเกียร์หน้าใหม่นะครับใส่หน้ากากซิ่งให้นะครับใส่ท่อซิ่งให้นะครับตัวนี้ก็จบนะครับในราคา 275,000 บาทนะครับได้ออปชั่นเต็มนะครับ ดูนะครับตัวนี้ก็จะได้ชุดเครื่องเสียงนะครับ เป็นชุดเครื่องเสียงนะครับสำหรับติดตั้งใส่รถไถนะครับเสียบไฟบ้านก็ได้นะครับต่อบลูทูธก็ได้นะครับต่อบลูทูธแบบนี้นะครับเบสแน่นๆหนักๆนะครับเสียงนะครับปรับตั้งได้นะครับ หรือว่าจะผ่อนจากตรงนี้ได้ครับ นี่ครับ เราก็สามารถเปิดปิดเสียงตรงนี้ได้ครับ หรือจะต่อร้องคาราโอเกะได้ครับคนครับไปเมื่อยครับอยากลองคาราโอเกะกลางทุ่งนาก็แหกปากได้นะครับตรงนี้นะครับ <laughs> นะฮะตัวนี้ก็ราคา 2,650 บาทนะครับเราจัดส่งเคอรี่ให้นะครับตัวนี้ 2,650 เสียบไฟบ้านก็ได้ครับฟังวิทยุ FM MP3 ได้นะครับตัวนี้รับได้ทั้งไฟ 12 และ 24 โวลต์นะครับตัวนี้เราจัดให้สวยๆนะครับลูกค้านะครับอันนี้ของลูกค้าที่จังหวัดบึงกาฬนะครับสวยมากนะครับแผ่นราคาใหม่ครับ นะครับ ชุดดันดินล่างนะครับตีบูทเกียร์หน้านะครับบูทเกียร์หน้าเปลี่ยนใหม่นะครับตัวนี้นะครับชุดแป๊บ control นะครับมาดูนะครับชุดแป๊บ control ใหม่นะครับตัวนี้เป็นสภาพมือ2นะครับแต่เก็บงานเต็มสมบูรณ์ 100% ครับ นะครับมาดูชุดท้ายครับ ตัวนี้ก็จะเกาะหาง6ตาช้างนะครับ ดูหูช้างนะครับแขนหลังชุดท้ายนะครับบิวเปลี่ยนใหม่ทั้งหมดนะครับแขนหลังนะครับตัวนี้ อันนี้เป็นรถของค่ายพี่ชายครับของค่ายพี่ชายนะครับตัวนี้นะครับของค่ายพี่ชายนะครับอ่ะมาดูอีกหนึ่งคันนะครับที่ปรับเสร็จนะครับก็มาดูทางนี้ครับ อันนี้คือสภาพสีนะครับสีก็จะเป็นสีงานไฮบริดทั้งคู่นะครับก็เรียนแจ้งลูกค้าก่อนเวลาที่เราจะทำสีนะครับไม่ใช่ว่าลูกค้ามาสั่งจองแล้วจะได้รถภายในวัน2วันนะครับ15วันขึ้นนะครับเพราะสีเนื้อสีของเราที่ทำออกมานะครับก็ลูกค้าสนใจเข้ามาเยอะนะครับจองเข้ามาเยอะตัวนี้เนื้อสีเราก็จะเป็นสีแบบไฮบริดนะครับสีแบบไฮบริดซึ่งเป็นเนื้อสีที่ละเอียดนะครับแล้วก็แข็งด้วย นะครับเนื้อสีแข็งนะครับถ้าเป็นสีน้ำมันนะครับรูปปื๊ดเดียวนี่ออกแล้วครับรูปปื๊ดเดียวนี่คือออกแล้วครับแล้วการพ่นสีนะครับการเก็บรายละเอียดของเรานะครับจะไม่มีการนะครับพ่นคารถจะไม่มีการแปะกระดาษแล้วมาพ่นคารถไม่เอาครับไม่สวยอย่างนั้นไม่สวยนะครับเพราะว่าพ่นไปปุ๊บแป๊บเดียวนะครับตรงนี้ก็จะไม่เดิมครับกระทะล้อมันก็จะเป็นสีส้มหมดเลยนะครับถ้าเป็นการพ่นคารถนะครับจะไม่สวยนะครับตรงนี้นะครับดูนะครับ ท่อซิ่งเราแถมให้1ใบนะครับตัวนี้ท่อซิ่งได้ทุกคันอยู่แล้วนะครับสีก็สวยๆครับตัวนี้ตรวจเช็คตัวนี้ได้ชุดใบมีดนะครับชุดใบมีดดันดินหน้าใหม่นะครับตัวนี้เป็นของค่ายนาซาตัวนี้นะครับให้ทายนะครับจบอยู่ที่ 375,000 บาทนะครับได้กาดหน้าพร้อมนะครับสวยๆเลยครับอันนี้ของลูกค้าที่โพตากนะครับจังหวัดหนองคายนะครับไว้ใจในทีมงานของเรานะครับแล้วก็สั่งจองนะครับมาดูนะครับชุดใบมีดใหม่นะครับ เดี๋ยวผมสตาร์ทให้ฟังเสียง นะครับดูนะครับแป๊บจอยนะครับจอยน้ำมันเดินเข้าใหม่นะครับชุด control ใหม่ทั้งหมดนะครับได้หน้ากากหน้าด้วยนะครับดูนะครับเดี๋ยวผมสตาร์ทให้ดู นะครับดูชุดดันดินหน้าของนาซาครับ นะครับ รถเราตรวจเช็คนะครับลูกหมากนะครับเปลี่ยนถ่ายของเหลวทั้งหมดนะครับตัวนี้นะครับล้อไม่มีแน่นเอ้ยล้อแน่นนะครับไม่มีแกว่งไม่มีไกลนะครับไม่มีแน่นมัน นะครับถ้าไม่มีแน่นก็คือตามสภาพนะครับตัวนี้ก็คือปรับเช็คให้หมดนะครับ ก็นะครับลูกค้าท่านใดนะครับที่มองหารถปรับสภาพแบบนี้นะครับ4708จะเข้ามาใหม่อีก1คันนะครับก็ราคาเดียวกันนะครับ 375,000 ปรับสีให้ใหม่ๆวิ่งๆแบบนี้พร้อมท่อซิ่ง1ใบนะครับทำให้แบบนี้เลยแค่ไม่ได้ชุดใบมีดใหม่นะครับ นะครับมาดูชุดท้ายนะครับของคันนี้นะครับ ชุดท้ายของคันนี้ค่อนข้างที่จะเดิมนะครับเป็นรถไล่นะครับ PTO เต็มนะครับลูกค้ามาสั่งจองก็เข้ามาลองระบบเรียบร้อยนะครับชุดแขนหลังนะครับ เราสามารถปรับตั้งได้ทั้งหมดนะครับหมุนได้ทั้งหมดนะครับตัวนี้นะครับหมุนได้ทั้งหมดเลยนะครับตัวนี้ก็จะเกาะหาง5ไปให้ลูกค้านะครับทะเบียนตัวนี้ก็ ทำออกมาสวยเพราะว่าคันนี้นะครับหนึ่งเป็นรถไล่นะครับเป็นรถไล่แล้วก็เวลา อาบน้ำให้เขาใหม่เนี่ยสีมันจะขึ้นนะครับสีมันจะขึ้นนะครับสดใสเลยนะครับส่วนตัวนี้ก็รถจากค่ายพี่ชายครับจังหวัดบุรีรัมย์นะครับตัวนี้นะครับ ก็จัดให้สวยๆนะครับ ไม่น้อยหน้าน้องชายเลยครับก็เป็นอาจารย์นะครับคันนี้ก็คือเป็นอาจารย์นะครับอาจารย์ของผมเองนะครับที่คอย พร่ำคอยสอนนะครับคอยบอกนะครับวิชาความรู้ให้นะครับตัวนี้ก็ เสร็จเรียบร้อยนะครับติดชุดเครื่องเสียงอะไรให้ลูกค้าเสร็จสับก็เตรียมจัดส่งนะครับตัวนี้ไปบึงกาฬนะครับตัวนี้ไปหนองคายนะครับช่วงนี้ก็ลูกค้าก็ ขอบพระคุณนะครับในยอดที่ลูกค้าสั่งจองเข้ามากันเยอะแยะนะครับก็ยังไงก็ ฝากลูกค้านะครับ โทรติดต่อสอบถามนะครับได้นะครับที่091ครับ861 1191ครับ091 861 1191หรืออีกหนึ่งเบอร์โทรศัพท์ติดต่อครับที่063ครับ313 0447ครับ063 313 0447นะครับมาณแท็กเตอร์ครับจบที่เดียวนะครับบริการทุกระดับประทับใจนะครับต้องที่นี่ที่เดียวครับขอบคุณครับ